สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel chopluem คลิปนี้นะคะปื้มอยากจะมาแชร์ประสบการณ์ในการที่ปื้มได้ไปต่อผมนะคะ ถ้าเกิดใครเคยดูคลิปที่ปื้มไปต่อผมตามลิซ่าอะคลิปนี้อะปื้มอะมีประสบการณ์ในการไปต่อผมหนึ่งครั้งใช่ไหมแล้วก็ครั้งเนี้ยปื้มอะไปถอดและซื้อผมใหม่และต่อใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็เป็นผมที่ความยาวยาวกว่าเดิม ครั้งที่แล้วเนี่ยยาว ยี่สิบ คราวเนี้ยยาว ยี่สิบห้า ต่อแบบเดิมแบบเคราตินนะคะ คือทำไมถึงชอบต่อแบบเคราติน เพราะว่า หนึ่ง มันเบาค่ะ สอง ทนทาน แล้วก็เวลามัดผมเนี่ยมันจะไม่ค่อยเห็นมาก เดี๋ยวปื้มจะ insert ภาพให้ดู มันก็เห็นแหละถ้าเกิดใครสังเกตนะ แต่ว่าเฮ้ยมันก็เนียนที่สุดแล้วนะเท่าที่ทำได้ แล้วก็มันไม่ค่อยเจ็บ ถามว่าตอนนอนเนี่ยมันเจ็บไหมสามวันแรกทุกคนสามวันแรกทุกคนจะรู้สึกว่าแบบหาท่านอนยากมาก แต่พอหลังจากสามวันไปปุ๊บมันเหมือนจะเริ่มชินอะที่บอกว่ารู้สึกตึงๆอะคือแค่ตอนนอนเท่านั้นค่ะ นอกนั้นแบบปกติมากๆเลยคราวที่แล้วนะที่ปื้มไปต่อผมมาปื้มอยู่ได้สี่เดือนเลยอะคือนานมากๆแล้วสี่เดือนเนี่ยปื้มทั้งย้อมผมเองด้วย คือปื้มแบบซื้อแบบย้อมโฟมอะเออมาย้อมเองที่บ้านอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าไม่สามารถไปแบบหาทำข้างนอกได้นะคะ ยุคโควิด ก็ครั้งนี้นะคะปื้มต่อผมแพงมากทุกคน คือแพงแบบ ปื้มว่ามันแพงกว่าคราวที่แล้วอีกอะเพราะว่าด้วยความที่ว่าเส้นผมอะมันยาวกว่าคราวที่แล้วนะคะ ราคามันก็เลยแพงกว่าค่ะ แล้วก็ต่อแบบเคราตินด้วย ก็เขาบอกแล้วว่าวงการเนี้ยเข้าและออกยากมันจริงหรือเปล่า คือคลิปนี้นะ ความตั้งใจของปื้มคือปื้มอะอยากจะมาแชร์ประสบการณ์ แล้วก็อยากให้คนที่กำลังอยากจะต่อผม หรือว่ากำลังตัดสินใจไปต่อเนี่ย ลองฟังปื้มก่อนว่าเฮ้ยมันคุ้มไม่คุ้มแล้วการปฏิบัติตัวของคนที่ต่อผมเนี่ยต้องทำอะไรบ้าง คือที่มาบอกที่มาแชร์เนี่ยเพราะว่าอยากให้ทุกคนแบบรักษาผมให้ได้มากที่สุด หลายคนกังวลใช่ไหมว่าเฮ้ยไปต่อผมแล้ว ผมมันจะบางจริงไหมแล้วผมมันจะร่วงเยอะไหมแล้วแบบผมฉันจะเสียไหมแล้วยังไงนู่นนี่นั่นคือความคิดมันร้อยแปดพันอย่างไงเออคลิปเนี่ยก็เลยอยากจะมาแชร์ เรื่องของเรื่องก็คือคลิปนั้นนะปื้มต่อตั้งแต่ต้นเดือนกุมภาใช่ไหมคะพอโควิดเนี่ยเราก็ไม่สามารถที่จะทำผมได้ ดังนั้นปื้มก็ใช้ระยะเวลาในการอยู่กับผมอย่างนั้นอะสี่เดือนนะคะ จนเขาประกาศให้เดือนมิถุนาปื้มก็รีบเลยจ้ะรีบเรียกว่ารีบเลยนะ ไปต่อใหม่เพราะมันแบบพันกันในหัวแบบไม่ไหวแล้วนะคะ นี่คือปัญหาที่ปื้มพบเจอก็คือปื้มอะผมพันกันหนักมากข้างหลังคือแบบเป็นสังกะตังอะทุกคนคือมันแบบเหมือนเป็นก้อนอะไรอย่างเงี้ยคือคราวที่ปื้มต่อคราวที่แล้วอะพอเดือนที่สองที่สามอะเหมือนปื้มขี้เกียจสางผมแล้วอะทุกคนคือปกติแล้วอะตอนที่ปื้มสมัยผมสั้นอะปื้มไม่ค่อยหวีผมเว้ยงงปะคือปื้มไม่ค่อยชอบหวีผมไม่รู้ทำไมคือผมปื้มน้อยอยู่แล้วมั้งแล้วมันทำให้ ผมมันพันกันหนักมากทุกคนผมมันแบบพันเป็นสังกะตังอยู่ข้างหลังอะแบบจริงๆเว้ยตอนมันพันกันอะมันไม่เจ็บนะแล้วมันก็ไม่รู้สึกด้วยแถมยังไปสระผมที่ร้านอีกให้เขาขยี้หัวติดกันแบบเป็นก้อนแบบตรงหัวเนี่ยตอนนี้ปื้มไม่ถอดอะพี่เขาต้องใช้แบบสามคนในการมาสางหัวปื้มอะซึ่งแบบสิ่งที่หลุดอะคือผมเว้ยผมแบบหลุดเป็นกระจุกแบบกระจุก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 เหมือนร้านตัดขนหมาที่แบบขนหมาเต็มพื้นอะมันเป็นอย่างนั้นจริงๆมันแบบเฮ้ยมันช็อกมากนั่นแหละเพราะการที่ปื้มไม่สางผมมันก็เลยทำให้ปื้มอะเสียผมไปเยอะมากสิ่งที่คนต่อผมต้องเจอและต้องปฏิบัติตัวคืออะไรบ้างข้อแรกนะคะก็คือหลังสระผมต้องไดร์ผมให้แห้งสนิทค่ะคือเราต้องไดร์โคนผมให้มันแห้งสนิทเลยนะข้อที่สองก็คือหมั่นใช้ครีมนวดแล้วก็ทรีทเมนต์บ่อยๆค่ะดังนั้นข้อตามมาก็คือต้องพยายามทา oil ให้สารอาหารเขาบำรุงให้เขาดูเงางามและสุขภาพดีเหมือนผมข้างบนของเราต่อมานะคะก็คือห้ามก้มสระผมค่ะเพราะว่ามันจะทำให้โคนมันแบบ พันกันดังนั้นข้อตามมาก็คือถ้าเกิดใครเป็นสาวกไปสระผมที่ซาลอนก็ต้องบอกเขานะคะว่าอย่าเกาหัวเพราะไม่งั้นนะโคนมันพันกันต้องไปแก้ที่ร้านแล้วมันแบบงานช้างมากแล้วสิ่งที่แย่กว่านั้นคือผมเราร่วงเพราะว่ามันต้องสางผมไงข้อที่สองก็คือมันเจ็บมากทุกคนตอนที่ปื้มเอาออกตอนที่สางผมอ่ะอันนั้นน่ะเจ็บจริงๆแบบรู้สึกว่าแบบ เฮ้ยทำอะไรอยู่อ่ะวันเนี้ยทำอะไรอยู่อ่ะเออต่อมานะคะก็คือหวีผมบ่อยๆและที่สำคัญที่สุดนะคะก็คือที่บอกไปว่าตื่นมาทุกเช้าต้องสางผมค่ะวิธีดูแลนะคะก็คือใช้มือนี้สอด สอดผมสางไปต้องใช้มือนะคะใช้หวีมันไม่ได้พอใช้หวีอ่ะมันจะได้แค่ตรงนี้ไงเราจะไม่รู้เลยว่าข้างในมันพันกันหรือเปล่าพอเราไปถอดใช่ไหมคะผมเรามันก็จะไม่สังกะตังพอไม่สังกะตังปุ๊บเราจะไม่สูญเสียผมอืมก็นั่นแหละค่ะจากประสบการณ์คราวที่แล้วที่ปื้มผมสังกะตังมันทำให้ปื้มต้องเป็นคนแบบมีวินัยในการสางผมตัวเองทุกๆวันแล้วก็พยายามทา oil ผมพยายามใช้ครีมนวดพยายามหวีผมคือแบบเราต้องรักษามันมากๆถามว่าปื้มว่าคุ้มไม่คุ้มกับการต่อผมแพงขนาดนี้ปื้มชอบนะเพราะว่าแบบปื้มได้ทำผมหลายทรงแล้วแบบผมมันหนาเวลามัดโพนี่อย่างเงี้ยมันสวยมากเลยทุกคนมันเหมือนเป็นแบบ เป็นผมที่ถูกต้องนึกออกปะคือเราแบบประทับใจนะคะเฮ้ยเดี๋ยวก่อนแต่ว่าไม่ใช่ที่ว่าปื้มอะมาแชร์ว่าเฮ้ยปื้มผมร่วงแบบผมปื้มน้อยมากแล้วทุกคนจะแบบตัดสินใจเฮ้ยฉันไม่ต่อผมแล้วว่าฉันแบบเฮ้ยอย่างนั้นอย่างงู้นอย่างงี้คือปื้มอะอยากจะมาแชร์เฉยๆว่าถ้าทุกคนอะไม่ปฏิบัติตามแบบไม่สางผมไม่มีวินัยอะในการรักษาผมตัวเองอะปื้มว่าแบบอย่าไปทำเลยเพราะว่ามันจะทำให้ผมเราร่วงจริงๆแต่ถ้าเกิดใครเป็นคนที่ดูแลรักษาผมคือมันเป็นอะไรที่แบบปกติมากทุกคนมันไม่ได้ทำร้ายผมอะไรขนาดนั้นนะแล้วก็วงการเนี้ยเข้าแล้วออกยากจริงๆนะคะเพราะว่าเราจะติดไปแล้วอะเราจะชอบไปแล้วกับการที่เฮ้ยเราผมหนาจากคนผมบางกลายเป็นคนผมหนาเราก็ชอบขอสรุปโดยรวมแบบโดยรวมเลยว่าไปต่อผมแล้วมันคุ้มไหมคนแบบไหนไม่ควรต่อถ้าเป็นคนขี้เกียจเป็นคนที่ไม่มีวินัยในการสางผมทุกวัน ไม่ควรไปต่อค่ะทุกคน เพราะว่าผลลัพธ์ที่ออกมาคือผมคุณจะน้อยลง ดังนั้นอ่ะไม่ควรถ้าเกิดคุณเป็นคนขี้เกียจ แต่ถ้าเกิดคุณเป็นคนมีวินัยมากพอ เตือนตัวเองมากพอที่จะต้องสางผมทุกวัน อันเนี้ยไปเลย เพราะว่าสุดปังแล้วก็คุ้มมากๆในการต่อ แล้วก็ถ้าเกิดใครที่เป็นคนผมสั้นแบบปื้มนะคะ อยากไปต่อผมยาวเนี่ย ปื้มแนะนำให้ต่อมัดครึ่งถึงสองมัดนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดคุณต่อแค่มัดเดียวเนี่ยมันจะไม่ค่อยเนียนเท่าไหร่ ก็ต้องต่อแบบมัดครึ่งถึงสองมัดแล้วแต่กรณีไปเนาะ แล้วถ้าเกิดใครเป็นคนผมบาง อยากต่อให้ผมหนาขึ้น อันนี้ปื้มก็แนะนำเพราะว่ามันมันมันโอเคมากแล้วสำหรับส่วนตัวนะปื้มรู้สึกว่ามันคุ้มมากๆเลยที่จะเสียเงินอะเออเพราะว่า ชอบจริง แต่ถ้าเกิดใครเป็นคนที่ผมบางมากๆ เส้นเล็กมากๆ อยากไปต่อให้ผมหนา ปื้มอยากให้ลองศึกษาก่อนว่าผมชนิดเนี้ยเหมาะกับการต่อแบบไหน คือมันมีการต่อหลายแบบมากค่ะ แบบกิ๊บ แบบนาโนลิง แบบเคราติน แบบถักเปีย ปื้มอยากให้ลองไปปรึกษาที่ร้านก่อน หรือว่าลองหาข้อมูลดีๆก่อนว่าผมเราอะเหมาะไหมในการไปต่อ แล้วผมเราจะเสียไหม ผมเราจะหลุดร่วงไหม แต่ปื้มจะบอกอย่างหนึ่งค่ะ คือไม่ว่าคุณจะต่อขนตาหรือต่อผม สิ่งที่สำคัญก็คือโคนผมอะเราต้องแข็งแรงก่อน รากผมเราต้องแข็งแรงก่อน เหมือนสมมติว่าถ้าผมเราแข็งแรงมากพอ เราจะต่อเราจะหาทำอะไรอะมันมันโอเคทุกคนมันโอเคนะ ปื้มชอบมากกับการต่อผมครั้งนี้แล้วปื้มก็คงติดการต่อผมไปแล้ว ก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบกันนะคะคลิปนี้ ถ้าเกิดใครชอบนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วย เจอกันใหม่ บาย